กลับมาซ้ำนะฮะร้านลาบลุงตรีเป็นยังไงบ้างครับลุง
โอ้สุดยอดเลยนายกลับแต่ทิ้งความลำบากให้ผมไม่ได้เหนื่อยพักไม่ได้พักเลย
เป็นภาระเลย
เมื่อ
ซอกคอเป็ดพะโล้ร้านลุงตรีนะร้านลาบแต่มีเป็ดพะโล้หม่ำเขาให้
โอ้โห
ลาบควาย ต้องลุงตรี
ถูกต้อง
นี่ควายดิบ
ควายดิบ
โอ้โหมาใส่เข้าไปเลยฮะเต็มข้อ อืม อร่อยจริงๆแล้วก็พูดจริงๆอวยให้จริงๆอันนี้ต้องเรียกว่าอร่อยจริงตัวจริง อ่าสวัสดีครับกลับมาซ้ำนะฮะร้านลาบลุงตรีที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นลาบควายที่ลาบกลางมุ้งอ่ะเคยออกคลิปนี้ไปแล้วอ่ะมาหาลุงตรีครับอีกครั้งหนึ่งลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับลุง
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดนี่คืออะไร
สุดยอดคือไม่ได้พักเลยอ่ะ
อ้าวอันนี้ดีหรือไม่ดี
ตั้งตั้ง ตั้งแต่นายมาเนี่ยผมไม่ได้พักเลย
โอ้ยเรียกเรียกน้องดีกว่า
นาย นายเนี่ยมาทำแล้วนายกลับแต่ทิ้งความลำบากให้ผมไม่ได้เหนื่อยพักไม่ได้พักเลย
เป็นภาระเลย
เมื่อ
รู้ไหมว่ามีบางร้านเนี่ยลูกร้องไห้เลยนะ
ไม่ได้พัก
ไม่ได้นอนไม่ได้กินแต่มีความสุข
มีความสุข
มีความสุขไหม
มีความสุขมากๆเลยเพราะว่าคนมาเยอะแล้วก็รู้สึกก็ดีใจ
ใช่ไหม เขารู้จักเรามากขึ้น
รู้จักทำไมขึ้น
เออ
ครับ อ๋อ
มาเยอะนี่เยอะไกลสุดนี่เขามาจากไหน
แถวภาคใต้นู่นนะ
มาจากภาคใต้เลยเหรอ
อ่า
ก็มากันเต็มเลย
ครับ
โอ้โหก็วันนี้ผมอยากมาซ้ำเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยติดใจหลายเมนูแล้ววันนี้ลุงเขาก็วันคราวที่แล้วผมไม่ได้กิน เป็ดนี่ดูดูความสะอาดเขาอันนี้คืออาหารที่รอลูกค้ามาลูกค้าสมมติสั่งมาก่อนอย่างผมเนี่ยสั่งมาก่อนแกแรปเลิฟอะไรเสร็จนี่มันคืองาน
นี่กินเป็ด
catering ดีๆนี่เองเลยนี่รับนี่ระดับโรงแรมแล้วนะนี่ wrap อาหารเก็บไว้เพื่อไม่ให้มีแมงวันตอม
ครับ
ก็อย่างที่เห็นคลิปที่แล้วที่เราเคยมาลุงก็ทำลาบเขายังไปทำในมุ้งเลยยังกางมุ้งเลยและนี่ดูดิวันนี้แบบโอ้โหร้านลุงนี่มันสะอาดจริงๆอ่ะทุกทุกกระบวนการเลยอันนี้ผมผมถือว่าถึงเป็นร้าน local แบบชาวบ้านนะแต่ว่าโอ้โหความคิดคือระดับโรงแรมภัตตาคารเลยคือมันปนเปื้อนน้อยอ่ะพูดตรงๆ
ครับ
ต้องใช้คำว่าอาหารเนี่ยมันมีการปนเปื้อนเนี่ยมันมันมาจากที่มองไม่เห็นนะอีกเยอะนะการปนเปื้อนลุงแรปไว้แล้วไม่ต้องไปปัดแมงวันนะมันเข้าไม่ได้
ครับ เยอะ เข้าไม่ได้
มันน่าเอาอย่างนะสำหรับร้านอาหารที่แบบที่เราอย่าไปคิดว่าเราเป็น local หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรแต่ว่ากระบวนการแบบนี้มันสามารถทำได้อาจจะเปลืองต้นทุนหน่อย
ครับ
เพราะอย่างไอ้เนี่ยมันต้องใช้ตังค์ซื้องั้นอ่ะเราไม่ได้ผลิตเองแต่ความสบายใจของลูกค้าเนี่ยมันสบายใจจริงๆใจใส่ใจใส่วันนี้มาซ้ำลุงเนี่ยลุงอยากให้ผมกินอะไรก่อน
ใช่ ครับ เราต้องเอาใจใส่ลูกค้า ลองชิมเป็ดก่อน
เป็ดก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วลุงดังมาจากเป็ด
เราได้อยู่ได้มีบ้านสวยๆอยู่ก็เพราะเป็ด
อืม เออ เพราะเป็ดเพราะว่า
ครับ ทำเป็ดมาตลอด
ลุงเขาขายเป็ดมาก่อน
ครับ
แล้วก็ขายอยู่ข้างนอก
ครับ
ขายมากี่ปีแล้วลุงเป็ดพะโล้เนี่ย
โอ้เก็บสามสิบกว่าปี
เกือบสามสิบกว่าปี พอมันเริ่มที่จะมีมีการซ่อมถนน
ครับ
ก็เลยเนี่ยดูดิทุกอย่างแกก็นะเนี่ยดูดิยังมีที่โค้งที่คีบนี่คิด
เข้ามาอยู่ข้างใน
คิดแทนลูกค้าหมดเลยอันนี้ดีนะครับดีมากเลยแล้วก็เป็ดพะโล้นี่ลุงขายตัวเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> สี่ร้อยแปดสิบบาท
สี่ร้อยแปดสิบบาททุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ในนี้แล้วก็ยังขายส่งอยู่ใครจะสั่งก็สั่งได้ที่ร้านลุงตรีอ่ะเป็ดพะโล้ลุงนี่ต้มด้วยเตาฟืนด้วยผมเห็นเตากันมาแล้ว
มีมี ขายส่ง ครับ เตาฟืน กลับกลับ
ขออนุญาตนะฮะ
ครับเลย
ใช้มือนะฮะเดี๋ยวลุงก็จะตีมือผมเปล่าไม่รู้นะใช้มือเนี่ย
เออนี่มันจะหั่น หั่น <laughs> น้ำจิ้มจิ้มสามรส
อ้าว น้ำจิ้มอ้าวนี่นี่น้ำจิ้มสามรสแล้วก็นี่น้ำราดพะโล้
นี่
ก็มี
น้ำน้ำเดี๋ยวซุปเดี๋ยวเขาสดทีหลัง
ซดนะ
นะ
อันนี้ไว้ซดเลย
สดทีหลัง
เอาซดเลยแล้วกัน
โอ้สุดยอด
โอ้โห สุดยอดเอเวอเรสต์นะ อืมอันนั้นสุดเลยนี่ไม่เค็มมากกำลังดีกลมกล่อมลุงไหนๆก็ไหนๆนะขอโทษนะครับอย่าด่าผมนะนะขอโทษนะครับอย่าด่าผมนะ
อร่อย มาเอาเลย
ขอใช้มือ
เอาเลย
กลัวแกตีมือไม่ใช่อะไร
ทำไม่พ่อทำให้มาต้องใช้มันอ่ะ
คือคือปกติเนี่ยแกจะหั่นมาให้แกจะไล่แต่อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวของผม
ใช่ใช่
ผมแม่ง
โอ้สุดยอดอ่ะ
ผม ผมอยากอ่ะผมอยากซัดแม่งตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
เอาเลย
เหมือนซอกคออ่ะ โอ้โห ซอกคอซอกคอเป็ดพะโล้ร้านลุงตรีนะร้านลาบแต่มีเป็ดพะโล้ที่แบบทำมานานมากสามสิบปีมาหม่ำเขาให้
โอ้โห
อือหือหนังนุ่ม
อืม
นุ่มเป็ดพะโล้ลุงไม่ธรรมดา อือหือ เหนียวเยอะแดกคนเดียวเลยตัวเนี้ยอือหือ
โอ้โห
เดี๋ยวออกเทปนี้ไปเชื่อไหมต้องมีคนกินแบบผม
สุดยอดเลย
มีมีคนตามมาแล้วบอกอยากนั่งโต๊ะเดียวกับที่หม่อมนั่งไหมมีไหม
มีเออ
มี เมนูเดียวกับที่หม่อมกินมีไหม
เขามาเขามาสั่งบอกเอาเมนูแบบที่หม่อมกินได้หนู
น่ะ
ผมก็มาทำให้
อืม
สุดยอด
ก็สกรีนไว้ให้แล้ว รีวิวไว้ให้แล้วไม่ต้องห่วงโอ้โหลุงเป็ดพะโล้ลุงนี่จะออกหวานหวานหน่อย
ใช่
จะไม่เค็ม
นี่ไม่เค็ม
แต่มีเค็มด้วยมีหวานมีเค็ม
ใช่
แล้วก็มี กลิ่นหอมเฮ้ยเป็ดอร่อยไม่ได้พูดเล่นเป็ดอร่อยทุกคนรู้อยู่แล้วถ้าคนตามรายการผมจะรู้ว่าผมไม่ค่อยพูดเล่นเรื่องอาหารเพราะว่าถ้าจะรีวิวก็ต้องรีวิวในพื้นฐานความเป็นจริงมันต้องอย่างนี้
โอ้โห
นุ่ม กินง่าย สบายอยากกินได้ผู้ใหญ่กินดีอร่อยจริงอือหือลุง อือ ปกตินี่นะ กินแต่หมูหันกินแต่ไก่
โอ้
กินแต่อะไรที่มันแบบ
เป็ด เป็ดเนื้อมันจะนุ่มหวาน
ดูมือ นะถ้าเหนียวจะไม่เป็นแบบนี้อันนี้คือพิสูจน์ได้เห็นเห็น
อืม
เนี่ย
น้องเอาผ้ามาด้วย
ง่าย เนี่ยเห็นไหมลุงจะตีมือกูละให้เอาผ้ามาแล้วเนี่ยเห็นมือเลอะ
เออเลอะเทอะไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปล้างได้เดี๋ยวไปล้างได้ ล่อนเลยนี่ปกติเป็ดล่อนนี่เขาจะต้องเอาไปทอดก่อนนะนี่ไม่ต้องอันนี้คือเฮ้ยอร่อยจริงๆออกหวานอมเค็มนิดๆหวานนำอมเค็มนิดๆแต่ไม่เยอะ รสชาติกำลังดีพอดีพอดีไม่จิ้มก็อร่อยอันนี้คือแบบ อร่อยจริงๆแล้วก็พูดจริงๆอวยให้จริงๆอันนี้ต้องเรียกว่าอร่อยจริงตัวจริงนี่แล้วดูนะฮะเป็นไงฮะลุงอย่างนี้เลยถูกต้องไหม
โอ้ถูกต้องอร่อย
ถูกต้องนะ อือหืออันนี้นะ ก็เป็นสิ่งที่อยากทำนะลุงลุงอย่าว่าผมนะอย่าหาผมตะกะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลูดแม่ออกมาให้เหลือแต่กระดูกเลย
สุดยอด สุดยอดเลย
เอเวอเรสต์
<laughs> เอาตามสบาย
เอเวอเรสต์อีกแล้ว
เออ
เอาตามสันดานเลยนะ โอ้ยลุงลืมบอกไปวันนี้เมียไม่มา
เออผมนึกว่าจะถาม
เออ
ว่าอัน
ไม่มีคนห้ามเอาที่ใส่เต็มที่
สุดยอด
เอ้ยเอเวอเรสต์เข้ามาเดี๋ยวจะลูดแม่ให้เหลือแต่กระดูกเลยเอ้าเข้าไป อืม
จิ้มสามรส
อือหือ ดูเนี่ยเป็ดแกนุ่มจริงๆน่องเนี่ยมันส่วนเนื้อหนาเนื้อเยอะคือถ้าบิดอย่างเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเหนียวคือไม่ออกไม่หลุด
ใช่
คือเป็ดนี่อือหือเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องมาลองอย่างนี้นะลุงนะ
เอาเลย
โอ้โห แดกเป็นโรงเตรียมเวลาจอมยุทธเขาเดินทางระหว่างทางอ่ะ
ถูกต้อง
นะโหลุงผมยังติดใจเป็ดลุงอยู่เลยอ่ะ
กิน เอาเลย
โอ้โหเดี๋ยวขอลองลองหน้าอกหน่อย
เออ
นี่โอ้โหดู
อืมมาเป็นชิ้น
ไม่ได้ใช้แรงเลยอ่ะ ผู้ตายแล้วเป็ดนี่ต้องบอกว่าถ้าเป็นเนื้ออกเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ไม่ค่อยมีไขมันเท่าไหร่
ครับ
บางทีเนื้อมันอาจจะหยาบเป็นเส้นเป็นอะไรแต่ว่ารับรองว่าอร่อยทั้งตัวแน่นอนเพราะว่าดึงมาก็รู้ละปกติอกเนี่ยมันจะเหนียว
อืม
มีความตึงนิดๆผมกินเป็ดตัวนึงให้ผมจะอิ่มไหมเนี่ย
กินเลย
นี่จะหมดตัวนะลุงไม่ไปครึ่งแล้วนะ
เอาเลย เอาเลย
นี่เดี๋ยวผมจะเลาะหนังดู ตายละ
สุดยอดเอาเลยกินให้อิ่ม
ลุงลุงหิวใช่ไหมเนี่ยเห็นผมกินเนี่ย
มันก็มีนิดๆ
กินยั่วเจ้าของเว้ย
จะมีหลายอย่างนะนั่นเป็น ส้มหมกไข่
อันนี้เคยกินแล้วคราวที่แล้วโอ้ยังเนี่ย
นี่นี่หัวปลาปลาปลาเพี้ยที่เราทำนี่แหละ
อืม อืมปลาเพี้ย
นี่ นี่ลาบปลาเพี้ย
แล้วก็ลาบควายเหมือนเดิม
ลาบควายเหมือนเดิมนี่ลาบคั่วข้าวลาบปลาคั่ว
อืม อืม อืม
จะกินดิบกินคั่วได้หมด
โอ้ย
ส้มหมกไข่
ตายแล้วมาที่นี่นี่ต้องมาซ้ำหลายๆครั้งเพราะว่า วันนี้อาเป็ดเนี่ยแนะนำว่าต้องไม่พลาดแล้วก็เมนูอื่นเนี่ยที่เป็นเมนูพื้นถิ่นของภาคเหนือเนี่ยลาบควายก็ต้องไม่ลืมโอ้ยผมยังเลิฟเป็ดลุงอยู่เลย
<laughs>
มันแบบ จะพูดว่าไงเดียหนังนี่สุดยอดเลยน่องนี่ที่สุดเลยไอ้ตรงส่วนซอกคอนี่นะ
สุดยอด
ไม่ต้องเชื่อผมนะมาลองกินเอาเอง ว่ามันสุดยอดแค่ไหนคือไอ้ตรงซอกคอที่ผมกัดไปคำแรกกันน่ะ
โอ้โห
อือหือมันเป็นส่วนที่รอยต่อระหว่างคอกับหน้าอกมันจะมีชั้นไขมันอยู่นิดๆและหนังตรงนั้นจะหนามันทำให้แบบพอกัดเข้าไปนะ โอ้โหไม่ต้องใช้แรงเลยโอ้ย
<laughs>
อือหืออืออร่อยจริง มาเดี๋ยวเราจะมาเมนูอื่นกันต่อดีกว่าอืมเดี๋ยวเดี๋ยวล้างมือก่อนนะเดี๋ยวลุงเขาตีมือเอา
ครับครับ
เดี๋ยวลุงก็ดูเอา
เดี๋ยวลุงดุเอา แค่นี้เขาก็ดุกูแล้วเนี่ยเตรียมให้เอาผ้ามาเพิ่มมาแล้วลุงเขาเตรียมผ้ามาให้ผมเรียบร้อยละคือต้องบอกว่าคือเป็ดพะโล้ลุงเนี่ยกินง่ายแต่ว่าถ้าใครอยากกินรสจัดนี่ต้องมาแนวนี้ฮะ อะไรก่อนดีลุงฮะ
เอาลาบไหม
มาลาบตัวไหนนั่นหืมดูสิเอาข้าวนึ่งมาหน่อยสิ อืมนี่ห่อทุกอัน
นี่แบบสดนี่แบบคั่ว
อันนี้ลาบอะไรลุง
ลาบปลาเพี้ย
ลาบปั๊บ
ปลาเพี้ยนี่
ผมเปล่าอ่ะ
ลาบปลาเพียนี่ตัวขมเลยนะ
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่ขม
ไม่ขมเหรอลุง
ผมนิดๆไม่แต่ผมผมนิดๆลองลองชิมหน่อย
ผมกินที่ไหนมาก็ขมหมดอ่ะ ขมนิดๆอ่าอันนี้ก็ต้องใส่ดีมันลาบมันจริงๆขมเนี่ยมันก็มีหลายขมนะขมแบบคือขมเนี่ยทางเออทาง
ผมเฟียนผมหวาน
ทางทางอีสานเนี่ยเขาก็เขาก็กินขมอ่ะ
อืม
ขมคนกรุงเทพอาจจะไม่คุ้นชินคนต่างจังหวัดอย่างผมเนี่ยก็แรกๆก็ไม่ชินอ่ะแต่หลังๆเนี่ยเดินทางเยอะอะไรเยอะก็โอ้โห
กินบ่อย
กินบ่อยก็เลยจากขมแม่งเป็นหวานไปแล้วมีขมมากขมน้อยแค่นั้นเองอันนี้คือ
ในลาบสด
ลาบสด
ปลาเพี้ย
มา ใส่เข้าไป อืมไม่ขมมาก
ไม่ขมมาก
กินคือง่ายๆแต่ก็เริ่มมาแล้วปลายๆผมกินคู่ข้าวเหนียวนี่ข้าวนึ่งนี่สบายเลยอันนี้ลาบลาบคั่วเป็นเป็นขมเหมือนกันเป็นเป็นปลาเพี้ยเหมือนกัน
นี่แบบคั่ว ขมนิดๆปลาเพี้ย
มีให้เลือกจะกินดิบหรือกินสุกก็เลือกได้ อืม มันกินง่ายสบายสบายอันนั้นวันนั้นรู้สึกจะกินต้มแซ่บ
แซ่บเนื้อ
แซ่บเนื้อเนื้อควาย
เนื้อควาย
อันนี้มาลุงอันนี้อะไร
เหมือนอันนี้เอ็น
เอ็นเอ็นอะไรฮะ
เอ็นเอ็นก็เป็นเอ็นควายเหมือนกัน
เอ็นควาย
เอ็นแก้วเขาเรียกเรียกเรียกเอ็นแก้ว
ทางเหนือนี่ งัวนี่หายากควายนี่แพงกว่างัวนะ แพงกว่ากว่าเนื้อวัวนะควายอ่ะผมว่าไปติดงองงูงัวตังเลย
ใช่ใช่ <laughs>
จริงแล้วได้วอแหวน น่าอะไรลุง
ส้มหมกไข่
ส้มหมกไข่นี่เป็นยังไงฮะลุง
มันก็อร่อยอยู่
นี่ลุงลาบควาย ต้องลุงตรี
ถูกต้อง
นี่ควายดิบ
<laughs> ควายดิบ
สับในมุ้งละเอียดยิบคือต้องบอกว่าเนียนกริบลาบควายต้องเนียนกริบลาบเหนือนี่ต้องเนียนกริบนะครับ นี่จกเข้าไป โอ้โหดูโอ้โหมาใส่เข้าไปเลยฮะเต็มข้อ อืม อือหือขมนิดนิดหน่อยหน่อยกินสบายอือหือ ต้องซดกับซุปนะ นะมา ต้มแซ่บนี่ต้องบอกว่าคราวที่แล้วกินไปนี่ถูกใจ เดี๋ยวครั้งนี้ลองดู อืม เหมือนเดิมเลยอร่อยอือหือกลิ่นเนื้อขึ้นแบบนี่มากเลย เดี๋ยวผมใช้ช้อนเปลืองนะลุงนะ
เอาเลย
เดี๋ยวเผื่ออ้าวนี่มาเอ็นหน่อยเอ็น
นี่เป็นเอ็นแก้ว
เอ็นควายมา อือหือคนละรสชาตินะแต่ผมชอบเนื้อเนี่ยอือหือเนื้อนี่อร่อย มาลุงนี่อะไร
หัวปลาเพี้ยต้มหัวปลา
อืมอันนี้อะไรไข่มันเหรอ
ไข่มัน
โอ้โหปลาเพี้ยเนี่ยนะ
ครับ
มาวะปกติกินแต่ลาบปลาเพี้ยนี่วันนี้ต้มปลาเพี้ย
ต้มหัวปลาเพี้ย
อือหือ มันเลยอือหือนี่อะไรลุง
ส้มหมกไข่
ต้มหมกไข่นี่คืออะไรใช้อะไรทำ
หมู หมู
เอาหมู
หมู
อืม
ยกเลย
หืม
ยก ยกสด ยกข้างกลางเลย
โหเหรอ
เออจอนยกข้างกลางเออนั่นน่ะปู้
อย่างนี้นะต้องกินอย่างนี้นะอ้าวนี่ดู อือหือ
ส้มหมกไข่
เข้าไป อืมอือหือ หืมก็แปลกเลย
จืดจืดเปรี้ยวๆนิดๆหืม
อืมก็ไม่จืดนะ ของลุงไม่มีอะไรจืดเลย รสชาติหมดอืมขอสดนี่สักคำเตื้ออันนี้อร่อยลาบควายนี่ต้องไม่พลาดเป็ดพะโล้ต้องไม่พลาด
<laughs>
อืมอร่อยมากมันก็อร่อย อร่อย อืมลุงขอล้างมือทีเดียว เดี๋ยวมากินต่อนะแป๊บเดียว อืม ลุงเคยดูรายการผมไหม
เคยดู
เคยดูก่อนหน้าครั้งที่แล้วหรือว่าหลังจากออกรายการไปแล้วแล้วค่อยดู
ก่อนหน้านั้น
เคยดูบ้างแต่ยังไม่ได้ติดตามมาก
เคยดูตอน ดูตอนที่ไปหางูเห่าไง
โอ้โห นานแล้วแล้วพอผมมาร้านลุงเนี่ยได้ไปถ่ายรายการร้านลุงแล้วก็เอาไปลงคลิป YouTube เนี่ยผลลัพธ์กลับมาเนี่ย feedback เนี่ยมันเกินคาดไหม
เกินคาด
เพราะก่อนหน้านั้นมีมีมีรายการอื่นมาบ้างไหม
เพราะ มัน ก่อนนั้นมันมีของอินไซต์เชียงใหม่
เออเป็นไงบ้างคนก็รู้จักมากขึ้น
มันก็มาเรื่อยๆ
ไปเรื่อยแล้วเวลาหม่อมออกถนัดแดกออกไป
มาเรื่อยๆ พอหมอมมาอีก ไม่ได้พักเลย
โอ้โห
ไม่ได้พักเลย
เหนื่อยไหมล่ะ
สุดยอด
เฮ้ยไม่เหนื่อยหรอกได้ตังค์
เนี่ยลูก ลูกค้าเข้ามาเขาบอกว่าโอ้ร้านนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดานะ
เออ
มีถึงหม่อมมา ครับหม่อมไปแต่ผมลำบาก ไม่ได้พักเลย
แต่ชอบใช่ไหม
ชอบ
ดีใจใช่ไหม
ดีใจคนมามากมายครับครับ
ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกลุงก่อนว่าจริงๆจุดประสงค์ผมเนี่ยทำช่อง YouTube มาเนี่ยทำเพื่อความสุขไม่ใช่อาชีพและผมเนี่ยมาเนี่ยเคยเบียดเบียนลุงไหมเคยขอลุงกินฟรีเปล่า
<laughs> ไม่ไม่เลย
ไม่เลย
ฮะ
ทุกครั้งก็เหมือนเดิมคือมาครั้งที่แล้วก็จ่ายตังค์
จ่ายตังค์
วันนี้ก็ต้องจ่ายตังค์คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งที่สองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมีของมาให้ลุงด้วยไม่รู้ว่าลุงจะรู้หรือเปล่าเอาของมาที่
ต้องจ่าย
อ้าวนี่
โอ้
เป็น ป้ายร้านเด็ดถนัดแดกครับอันนี้ลุงรู้ใช่ไหมว่าอันนี้มันคืออะไร
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้อันนี้มันคือป้ายที่ร้านที่ผมให้เนี่ยมันคือร้านที่ผมชอบ
อ๋อ
และผมมาซ้ำคือคือทำไมไม่ให้ครั้งแรกเพราะว่าผมมีความพอใจของผมอยู่ว่าหนึ่งร้านอาหารเนี่ยบางทีเรากินครั้งแรกไปเนี่ยเราอาจจะยังตื่นเต้นกับรสชาติใหม่ๆอยู่แต่ว่าพอครั้งที่สองแล้วเนี่ยครั้งที่สามแล้วเนี่ยถ้ารสชาติมันนิ่งอยู่เหมือนเดิมเนี่ยถือว่าร้านนั้นเนี่ยรักษามาตรฐานได้ดีซึ่งมันทำยาก
มากมาก ครับ
ของลุงเนี่ยไม่ได้ผิดมาตรฐานครั้งที่แล้วก็รสชาติอย่างนี้ครั้งนี้ก็อย่างนี้
ครับ
แล้วได้เจอเป็ดพะโล้ลุงเข้าไปอีกโอ้โหประทับใจปลื้มเลย งั้นขอมอบให้ลุงไว้เอาไว้ให้ เอฟ ซี หม่อมถนัดแดก
ครับ
เขาได้รู้ว่าร้านนี้หม่อมถนัดแดกการันตี
ครับ
นะครับ ขอบคุณนะครับที่ทำอาหารอร่อยๆให้เรากินคือต้องบอกว่างี้นะร้านอาหารเนี่ยมันเป็นอะไรที่เวลาลูกค้าเนี่ยเขามากินข้าวร้านเราเนี่ยและถ้าเขาขอบคุณเนี่ยนะถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากนะเขาเอาตังค์มาจ่ายให้เราอะแล้วลูกค้าขอบคุณเราอะปกติเราต้องขอบคุณเขาเราขอบคุณอยู่แล้วทุกคนอะแต่ถ้าเขาแบบขอบคุณเราแสดงว่าเขาถูกใจเรามากขอบคุณที่เราทำอาหารดีๆให้เขากินทำอาหารที่ถูกปากให้เขากิน
ครับ ครับ
อย่างร้านที่ได้ป้ายเด็ดถนัดแดกเนี่ย ก็คือการันตีไว้อีกระดับหนึ่งว่า อันเนี้ยของจริง สำหรับผมนะ ไม่มีสถาบันส้นตีนอะไรรองรับเหมือนเดิมสถาบันกูเองกูให้เพราะความชอบของกูเองแล้วก็ให้ฟรีไม่ได้ไปเรียกตังค์เขามาแดกยังแดกจ่ายตังค์เลย นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณลุงเหมือนเดิมว่า มากินแล้วอร่อยแล้วก็ต้องขอบคุณ ที่ทำอาหารดีๆให้เรากินแล้วก็ร้านลุงเนี่ยการันตีเรื่องความสะอาดแน่นอนสะอาดมากสะอาดจริงๆนะอีกสักรอบนะ
เอาเลยครับตามสบาย
คลิปนี้ออกไปก็
น่าจะหนักกว่ารอบที่แล้ว
อืม ไหวไหมจ้างคนเพิ่มยัง
อืม <laughs> ขอช่วงนั้นมีมีคนมาเพิ่ม
จ้างยัง น่ะ
ตอนนี้เด็กเด็กเขาลูกหลานนี่แหละ
นั่นแหละเห็นไหม
หยุดเทอมเขาก็มาช่วย
มันดีตรงนี้แหละทำให้ชุมชนเขามีรายได้เพิ่มครอบครัวก็จะมีรายได้เพิ่มอันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมผมมีความสุขทำไมผมยังต้องทำ YouTube แล้วก็ไปตะเวนหาร้านภูทรบ่อยๆเพราะเนี่ย ผมทำแล้วมีความสุขลุงเขามีความสุขความสุขมันก็กลับมาหาผมอะรู้สึกดีทุกครั้งเลยเวลาทำอะไรแบบเนี้ยแต่อาจจะอีกสักสองสามปีอาจจะเลิกละเลิกทำ YouTube ไปทำอย่างอื่นทำอะไรดีลุง
ทำอะไรดีอะ
ไปเลี้ยงสัตว์ไหมหรือว่าไปปลูกข้าวโพดดี
<laughs> ไม่ไหวไม่ได้ไม่ไหว
หรือว่าไม่ไหวนะไม่ได้นะ
เลี้ยงเลี้ยงอะไรดี
ฮะ
ต้องอะไรเลี้ยงเด็ก
เลี้ยงเด็กไหม
นั่นเนี่ยกูว่าแล้ว ลุงเขี่ยอย่างเงี้ย
วันเนี้ย
วันนี้เมียไม่มาเลยไงเออก็ไม่ให้มารู้ว่าลุงจัดให้
เออถูกต้อง
มีกี่คนอ่ะ
ฮะ
กี่คน
เยอะแยะเลย ไหวไหมอ่ะ
อืมทำอะไรทำอะไร
ฮะเลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็ก
ไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กเอ
ก็ใช่ใช่ใช่
อนี่คิดเกินเลยไม่ดีนะ เอ
<laughs>
อไปลุงเรารีบไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเราค่อยกลับบอกป้ายัง
นี่ไม่ห่วงแล้วตัดหางปล่อยวัด
โอ้แสดงว่าลุงก็ไม่ธรรมดานะครับ
<laughs>
<laughs> ป้าตัดหางปล่อยวัด เอาไปเรารีบไปไปลุงเราไปกันนะ ไปเอาทีมงานจัดการนะจ่ายตังค์ด้วยไปเว้ยเฮ้ยเร็ว น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ ต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำพี่ลง